หน่อยเนาะเพิ่มต้นไม้หน่อย แล้วก็กางร่มเพิ่มหน่อย
ลงต้นไม้ใหญ่หน่อย อันนี้มันเป็นต้นไม้เล็กเนาะเป็นไม้ประดับต้นจะเล็กๆแล้วป่วยตายก็นั่งกันนานเกินโอ้ไม่ร้อนจนบ่าย 2แล้วกูร้อนจนกูจะไหม้แล้วผิวกูดี เอากูมานั่งตากแดด ไอ้กอนกับไอ้ตาย
คือตอนแรกก็อยากไปนั่งข้างในแต่มันไม่มีที่ ข้างในก็แน่นเหลือเกิน
โอ้ดูป้าติ๊กสิดูเป็นตัวอย่างเห็นไหม
ไปเบียดแต่กับชาวบ้านเขาตัวก็ใหญ่ทุกคนเลยนะไอ้คนที่เข้าไปอยู่ข้างในไซส์แต่ละคน
ใช่ แล้วดู ไซ ส์ XXL
เอ๊ะ
มากัน4คน
แล้วก็ XXL ทุกคน
คือพอออกไปปุ๊บเจ้าของร้านว่าค่อยยังชั่วหน่อย
หายใจได้
หายใจได้
เพื่อนเนี่ย
แต่ มายังกับลูกบอล <laughs> สี่คน
เพื่อนในติ๊กนี่คือแบบไซส์เดียวกันทุกคน
XXL
แล้วก็เสียงดังโวยวายอย่างนั้นเสียงดัง
เสียงดังไปสูดแอร์เขาหมด แอร์เขาเปิดเย็นๆเข้าไปทีร้อนเลย ไม่เว้ยมันได้ยินมันโกรธ พูดอะไร มีแฟนมีโชคด้วยแล้วก็มีเก๋ใช่ไหมคนหนึ่งเก๋ที่ชอบที่ทำสระน้ำใช่ไหม
ใช่เออมีพี่เก๋ เก๋สวนป่าแล้วก็พี่กิฟต์สระน้ำ
กิ ฟสระน้ำใช่ไหม
อืม
เห็นคนชื่อกิฟชอบไปวิ่งเช้าๆอยู่
อืม
ว่าไม่ได้เชิงไปวิ่งหรอกไปสังคมมากกว่าแบบไปวิ่งไปคุย
เออแกรู้จักคนเยอะ
ไปหัวเราะกักกักกักอะไรเงี้ย
แกรู้จักคนทั้งจังหวัดอ่ะ
อัธยาศัยเขาดี
อืมอัธยาศัยดี
ในร้านไหนวะมาร้านที่เราจะมาส่งวันนี้
ไปอีกนิดนึง
งานนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้งาน
นี่ร้านนี้
ศพ ปิดแล้วมั้งนี่
ร้านนี้นี่ร้านซ้ายมือเนี่ย
อ๋อแล้วกูมาส่งวันที่มีงานอีก
ร้านนี้แหละ
แล้วกูถอยรถกลับยังไงวะเนี่ย ถอยหลังยาวเลยวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรีบเอาของขึ้นรถส่งไปมัน10 โมงแล้ว
โอ้
มาเข้าไปเปิดคอมเด้อเดี๋ยวป้าจะเอาของลงเด้อ
ไอ ร้านนี้สองครึ่ง หมดแล้วมั้ง
ลีโอ10ช้าง5ใช่ไหม เหล้าใหญ่ 5 เหล้าเล็ก 8ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ช้าง ลีโอ สงสัย ลีโอ15ช้าง 5
อ๋อ โอ้
เหล้าใหญ่5เหล้าเล็ก8
เหล้าใหญ่5เหล้าเล็ก8อ๋อ
ระวังระวัง
ไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดครับเปิดแซงอย่างเดียว ปาดอย่างเดียว